หัวข้อที่ 38 การอัปโหลดข้อมูล จากไฟล์ Excel ที่ชีต GS ขึ้นไปยัง Google Sheet ให้คลิกไปที่ไฟล์ เปิดไฟล์ที่เราบันทึกคะแนนเอาไว้ขึ้นมา คลิกที่ชีต GS จากนั้นกด Ctrl A เพื่อคลุมทั้งหมด แล้วกด Ctrl C เพื่อ Copy จะมีเส้นประวิ่งรอบ จากนั้นคลิกไปที่ Desktop คลิกขวาพื้นที่ว่าง เลือก New เลือก Microsoft Excel Worksheet ตั้งชื่อเป็นรหัสวิชาของตนเอง จากนั้นเปิดไฟล์ Excel ที่เราตั้งชื่อขึ้นมา จากนั้นที่ช่อง A1 ช่อง A บรรทัดที่ 1 ให้คลิกขวา แล้วคลิกปุ่ม 1 2 3 จากนั้นกดบันทึกหรือกด Ctrl S จากนั้นปิดไฟล์นี้ลงไป จากนั้นให้เข้าไปที่ Google Sheet ไปที่เมนูไฟล์ เลื่อนลงมาเมนูนำเข้า คลิกเมนูอัปโหลด คลิกเรียกดู คลิกไปที่ Desktop คลิกเลือกไฟล์ Excel ที่เราได้ Copy ข้อมูลมาวางไว้เมื่อกี้ คลิก Open จากนั้นที่เมนูสร้าง Spreadsheet ใหม่ คลิกเลือกแทนที่ Spreadsheet เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ใน Spreadsheet ถูกแทนที่ คลิกปุ่มนำเข้าข้อมูล ข้อมูลคะแนนและเวลาเรียนที่เราบันทึกไว้จะถูกอัปโหลดขึ้นมาใส่ยัง Google Sheet